ตายแล้วเฌอแตมชุดครับจริงๆด้วยอ่ะอึดอัดปะเนี่ย
ไม่อึด
เฮ้ย
แม่เดี๋ยวเราทำเอง
อุ้ยแน่นมากเลยอ่ะไหนดูสิอือตายแล้วไหนดูกระดุมสิติดได้ไหมอ่ะ
ติดได้
โอ้ยแล้วพรุ่งนี้เปิดเทอมวันแรกชุดครับอีกแล้วอ่ะ
นี่ไงก็ได้เนี่ยได้
อาจจะได้สักเทอมนึงมั้งเนี่ยเราชื่อยังไม่ได้ปักเลยอ่ะเนี่ยน้องเพลินเขาเรียกเฌอแตมว่าเด็กหญิงนอตติงรู้เปล่าไม่มีชื่อปักอ่ะ
ก็ใส่ปีที่แล้วเราก็ไม่ได้ปักนี่แม่
ก็ปีที่แล้วอ่ะคุณครูเขารู้ชื่อเฌอแตมอยู่แล้วเขาเห็นหน้าเขารู้แล้วเฌอแตมตอนนี้ขึ้นป สี่ เปิดเทอมใหม่ครูเขายังไม่รู้จักเฌอแตมเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาสติกเกอร์สีขาวแปะแล้วเขียนว่าเฌอแตมไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวปักเมื่อไหร่ค่อยเอาออกโอเคไหมแล้วนี่กระโปรงขับแล้วอ้วนเอ้ย
แม่อย่าพูดอย่างนั้นกับลูกตัวเอง
อ่ะอ่ะพอไหวแต่ถ้าขับเมื่อไหร่บอกได้เปลี่ยนกระโปรงแล้วมาเรียกกระเป๋านักเรียนกันก่อนเร็วต้องเปลี่ยนแล้ว
ทำไมต้องเปลี่ยนกระเป๋านักเรียนด้วยอะคะ
ก็ปีที่แล้วอะเฌอแตมเรียนชั้นหนึ่งกระเป๋าก็เป็นแบบล้อลากใช่ไหมเวลาหนักๆลากไปง่ายๆแต่ตอนนี้เฌอแตมเรียนชั้นสองป สี่อยู่ชั้นสองทีเนี้ยต้องขึ้นบันไดต้องสองชั้นถ้าเป็นล้อลากเราลากแตกแตกแตกขึ้นไปพังพอดีเดี๋ยวกลิ้งลงมาพร้อมกระเป๋าแม่ว่าจะให้ใช้กระเป๋าที่เป็นกระเป๋าเป้ไม่ใช่ล้อลากแล้วเฌอแตมจะเอาใบไหนไป
ในใบอะไรมั่งอะแม่
ถ้าแม่เลือกอะแม่เลือกใบนี้ใบเนี้ยใหญ่ดีนะใส่ได้เยอะแล้วใบเนี้ยมันมีกระเป๋าสแน็คเข้ากันแบบนี้ เอาใจเย็นสิใจเย็น
โอ้
อันนี้คือแบล็คพิงค์
อ๋อ แม่
เอ้า Little Twin Star เดี๋ยวอันนี้อ่ะอันนี้มีเป็นลอล่าแต่แม้ว่ามันเล็กไปเนี่ยเล็กกว่าหนังสือเรียนอีกอันนี้ไว้สะพายไปเที่ยวได้
เนี่ย อันนี้น่ารักเนอะ
มีอันนี้อ่ะอันเนี้ยเป็นสะพายหลังแล้วก็มีกระเป๋าสแน็คเข้าชุด
อันนี้น่ารักไหมล่ะ
อันนั้นก็น่ารักแต่แม้ว่าเล็กไปกับหนังสือเรียนเฌอแตมนี่เดี๋ยวเลือกเสร็จลงไปจัดเลยนะพรุ่งนี้ไปโรงเรียนแล้วอะที่เหลือนะเดี๋ยวแม่ดูให้ที่เหลือมันจะเป็นใบเล็กแล้วก็มันจะมีล้อลากอ่ะอันนี้อันนี้แม่ชอบอันนี้ใบนี้สวยแล้วก็ไม่มีล้อลากสะพายหลังได้อันนี้เคยเอาไปโรงเรียนแล้วเอาไงคะ
อืมชอบอันนี้
ฉันชอบอันนี้เหรออันนี้ไว้เอาไว้ไปเรียนเปียโนหรือไปเรียนอย่างอื่นก็ได้เอาลงไปไว้เผื่อใช้อย่างอื่น
โอเค อันนี้แล้วกัน
แล้ว snack อะ snack ใช้ถุงไปแล้วกันนะใช้ถุงเก็บเย็นเก็บร้อนก็พอโอเคไหม
อันนี้ไงโอ๊ยโอ๊ย
อันนี้ก็ได้อ่ะอันนี้ไปเป็น snack ก็ได้นี่เออเออเออได้ได้ก็เป็นสองใบนี้อ่ะไปจัดกระเป๋ากันใบนี้เฌอแตมก็เคยไปใช้ที่โรงเรียนแล้วนะคะมีป้ายชื่ออันเดิมมีป้ายชื่อตั้งแต่สมัยแบบเพิ่งเข้าเรียนนะแล้วก็มีอันนี้ที่แม่ใส่ไว้ให้นะคะเป็นกังหันนำโชคนี่จะได้โชคดีงั้นเราแกะอันอื่นออกออกกังหันไว้เฌอแตมแกะ
อยู่ครั้งหนึ่งกระเป๋าโชคดีฉันจะหมุนเลยแบบ
<laughs> ทำไมเวลาครูจะเรียกใช่ไหม
สอบ
เฌอแตมเอากระเป๋าใบเก่ามาหน่อยลูก
นี่ค่ะแม่
ทีนี้เอาทุกอย่างออกมาเลยเราจะได้ย้ายกระเป๋ากัน
เตรียมตัวไปโรงเรียนพรุ่งนี้
เป็นไงคะปิดเทอมนานไหม
ไม่นะ
แม่จะห้อยอันนี้นะคะเป็นป้ายป้ายที่เดี๋ยวทางโรงเรียนนะเขาจะติดมาให้นะเป็นแบบเหมือนบัตรผ่านว่าเราอะตรวจโควิดเรียบร้อยแล้วก่อน
ไม่เอามันไปดีไหม
อ่ะดีมากอันนี้คือกระเป๋าโปเกมอนการ์ดนะคะไม่ต้องเอาไป
อันนี้คือการสับแบบง่ายๆ
กระเป๋าโปเกมอนการ์ดไม่ต้องเอาไปเพราะมันทำให้กระเป๋าหนักมากดีมากไม่ต้องเอาไปแล้วมีอะไรอีกคะนี่นี่นี่อันที่แม่จะให้เอาไปด้วยนะก็คือเสื้อกันฝนแบบนี้ค่ะแบบห้อยติดกับกระเป๋า
ใช่ แม่จะให้ฉันเลือกใช่ไหม
ใช่คือแม่ทดลองเปิดแล้วมันถูกใจนะคะแล้วแม่ชอบนะแม่ว่ามันสะดวกดีแม่ก็เลยซื้อมาเก็บไว้แต่ว่ามันใช้ได้ครั้งเดียวใช้แล้วต้องทิ้งเลยอะไรไหน
แต่มัน ลายนี้
อันนี้น่าจะเป็นของผู้ใหญ่อ่ะแม่ไม่แน่ใจแต่แม่คิดว่านี้น่าจะเป็นของผู้ใหญ่นะเราเอาขนาดเฌอแตมไป
ไม่เอาอ้าว
ก็ก็อันก็มันใหญ่เกิน
ใส่ใส่ไปเถอะกระเป๋าก็ได้
อ่ะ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  งั้นให้พกอันนี้ไป
ยังไม่อยากเอาอันนี้ไปแล้วอ่ะ
อันนี้คือกล่องดินสอไม่อยากเอาไปแล้วงั้นมาเลือกกล่องดินสอว่าจะเอาไหนไปอันนี้กล่องดินสอค่ะไปเลือก
แม่
คะ
ทิชชู่มั่งค่ะ
อ่ะทิชชู่
แต่อันนี้
ว้ายทิชชู่เปียกหมดแล้วเหรอ
เขาทำให้ผมแล้ว
ชอบเฌอแตมมีของอยู่ในนี้ด้วยนี่มีทิชชู่เปียกนี่เดี๋ยวนะมันยังเปียกหรือเปล่ามันน่าจะนานแล้วนะเนี่ยไม่เปียกแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนอันใหม่
ไหนเรา
ซองหน้ากาก
เออ
โรงเรียนอะบอกเลยว่าไปโรงเรียนอะให้เอาหน้ากากสำรองไปด้วยเผื่อเกิดเหตุอะไร
อันนี้คือเราก็สำรองกันแบบ
แม่ก็ใส่ไปให้หลายอันมากใส่กระเป๋าไว้เลยเพราะว่าก็สำรองหลายๆวันนะคะ
ดูสิคะอันนี้นะคะตอนที่เชแตมยังไม่มีโทรศัพท์เชแตมเอาแม่เขาทำวันนี้ให้เชแตม
เฌอแตมทำเองอ๋อแม่สั่งเคสโทรศัพท์อันนี้มา แล้วเฌอแตมเขาก็ทำโทรศัพท์อ๋อแม่ทำหรอ แม่ทำโทรศัพท์ปลอมไม่เฌอแตม <laughs> ชอบปะ
ชอบ
เนี่ยกล่องดินสอเฌอแตมจะเอาไหนอันนี้ก็ใส่ได้เยอะดีนะคะแล้วพอกดกดแต่ละช่องแบบทุกอย่างก็จะออกมาแบบนี้อันนี้ก็เป็นเจ้าหญิงนะคะพวกนี้เฌอแตมใช้มาหมดแล้วนะแต่แม่เป็นคนไม่ค่อยทิ้งของพอเฌอแตมเปลี่ยนอันใหม่แม่ก็เก็บเก็บเอาไว้เผื่อเดี๋ยวเฌอแตมก็จะกลับมาใช้อีก
อันนี้ไหมล่ะ
เอาอันนี้เหรองั้นเฌอแตมไปเอาทุกอย่างออกจากอันนี้ไปใส่อันนู้นกล่องดินสอเสร็จเรียบร้อยนะคะเฌอแตมเขาเปลี่ยนใจเอาเป็นเหมือนถุงขนมชีสไปนะ
เวลาเชดำหิวยังก็ได้ เออ
แล้วก็ที่ต้องเอาไปนะเมื่อกี้นี้เรามีทิชชู่แห้งแล้วแม่เอาทิชชู่เปียกมาให้
จริงๆแบบ อ้าวไหนแม่บอกว่านี้มัน
แม่เติมใหม่ให้แล้วแต่ต้องเอานี้ไปด้วยค่ะสเปรย์แอลกอฮอล์ Tam Story นะคะมีทั้งสีเหลืองและสีชมพูกลิ่นอะไรคะเฌอแตม
ใช่ ลาเวลาเล่นค่ะแป้งเด็ก
กลิ่นแป้งเด็กเดี๋ยวแม่จะให้อันหนึ่งเนี่ยเก็บไว้ในกระเป๋าเอาเป็นสำรองกับอีกอันหนึ่งให้เฌอแตมคล้องคอไปเวลาไปโรงเรียนนะคะเพื่อจะได้ทำความสะอาดตลอดเวลาแล้วก็ไม่เสี่ยงเป็นโควิดแล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อโรคด้วยนะคะข้างหน้าสุดก็จะมีทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งหน้ากากสำรองสเปรย์แอลกอฮอล์จำนะจ๊ะ
แม่พรุ่งนี้เราจะเอาสเวตเตอร์ไปด้วยเราจะใส่สเวตเตอร์
เสื้อหนาวเหรอใช่แล้วเพราะห้องเรียนหนาวนะคะ
หนาวแบบเฌอแตมก็เกรงใจครูบอกว่าเกรงใจบอกครูแบบว่าหนาวอะ เชื่อเลย
ถ้าบอกแล้วคุณครูทำไงให้อ่ะ
น่าจะแบบปี๊
รีแอร์ให้
ใช่
ช่องใหญ่นะคะเดี๋ยวเราใส่กล่องดินสอ
เดี๋ยวขอลองหาที่ใส่เองได้ไหม
อ่ะเราเฌอแตมอ่ะเขาชอบเอาสมุดต่างๆไปด้วยนะคะไปเขียนนู่นนี่นั่นโน่นซึ่ง
อันนี้ไม่ต้องเอาไปก็ได้
ไม่แม่เอามาให้เลือกว่าเฌอแตมจะเอาเล่มไหนไปไม่ให้เอาไปเล่มเดียวพอ อะไรอะไร
ขอสามเล่มอันนี้เชียร์ไม่เอาไปแล้วเพื่อนชอบบีบจนขาด
ไม่ควรเอาไปเพราะว่าเดี๋ยวไปเล่นเพลินแล้วเดี๋ยวไม่ตั้งใจเรียนอ่ะเล่มที่หนึ่งปลาฉลามเอาเล่มไหนอีก
อันนี้
อ่ะเล่มที่สอง
เอาสองอันนี้ค่ะ
เอาสองอันอันนี้ก็สมุดนะคะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นพวกนี้
โอ้อันเนี้ยเป็น Post-it หลายๆอันนะคะเปิดมามีหลายแบบมากเลยอะแล้วแม่สั่งออนไลน์มาตอนแรกดูในรูปแม่นึกว่าเล่มอันเท่านี้มาถึงอันจิ๋ววิวเท่านี้อ่ะไป
ไม่เป็นไรหรอก
จ้ะเก็บใส่เลยค่ะแล้วสำหรับใครที่ยังไม่มีสเปรย์แอลกอฮอล์ TamStory นะคะเดี๋ยวแม่ให้ลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะไปสั่งซื้อกันนะซื้อทีเดียวได้สองสีเลยก็คือสีเหลืองกับสีชมพูนะคะมีเฌอแตมมีน้องเลมอนน้องเลมี่ด้วยแล้วก็มีโลโก้เรา TamStory กระเป๋านักเรียนก็เสร็จแล้วกล่องดินสอใส่แล้วเนาะคือตอนนี้ยังไม่มีหนังสือเรียนนะคะเพราะหนังสือเรียนอยู่ที่โรงเรียนเดี๋ยวไปวันแรกจะได้หนังสือเรียนกลับมา
ใช่
ต่อไปนะคะ
หนักกว่ากระเป๋าแม่ค่ะ
กระเป๋า snack ซึ่งอันนี้เฌอแตมก็ใช้มาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะวนไปเวียนมากลับมาใช้อีกแล้วแม่จะมีกล่อง snack ไปให้นะคะซึ่งในนี้จะมีสองชั้นจะได้ใส่ snack ไป สองสามอย่างดูสิว่าใบนี้ใส่พอไหมนะใส่อันนี้หนึ่งอันกระติกน้ำหนึ่งอัน
กระติกน้ำเอาเป็นแบบแขวนก็ได้
สะพายอะเหรออ่ะงั้นเดี๋ยวกระติกน้ำแม่ใส่สายสะพายให้สะพายไปเนาะแล้วก็ช้อนส้อม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเฌอแตมก็พร้อมที่จะเปิดเทอมในวันพรุ่งนี้แล้วนะน้องๆเวลาไปโรงเรียนจัดกระเป๋ายังไงกันบ้างมีอะไรที่แม่ลืมใส่ไปให้เฌอแตมหรือเปล่าคอมเมนต์บอกแม่หน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะได้เอามาใส่กระเป๋านักเรียนเฌอแตมกันนะเดี๋ยววันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ